บันเทิงรายวันสวัสดีครับ คู่รักชื่อดัง ฌอห์ณ จินดาโชติ และเพชร ภิพัชรา เข้าพิธีสวมแหวนหมั้นแล้ว เจ้าบ่าวซึ้งใจจนเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบกันชื่นมื่นเข้าพิธีวิวาห์แล้วสำหรับฌอห์ณ จินดาโชติ และเพชร ภิพัชรา ทั้งคู่ตกลงใช้ชีวิตด้วยกันวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ควงแขนเข้าพิธีหมั้นสุดอบอุ่น เรียบง่าย ชื่นมื่น ท่ามกลางคนบันเทิงหลายคนมาร่วมงานอย่างคับคั่ง สำหรับบรรยากาศงานหมั้นเป็นไปอย่างราบรื่น วันนี้ได้รวบรวมมาให้ชมกัน ทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วยนะครับ ซึ่งการจัดงานแต่งของทั้งคู่แพลนกันไว้ดังนี้ งานหมั้นสวมแหวนจะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมที่กรุงเทพ งานพิธีการกับผู้ใหญ่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน งานเลี้ยงฉลองสมรสจะจัดขึ้นกลางภูเขาที่จังหวัดเชียงรายในเดือนพฤศจิกายน เพราะเป็นสถานที่เดทแรกของทั้งคู่นั่นเอง ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ